สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์หญิงอาจารย์นัทมาที่วัดลาดกระเบนตำบลโพรงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมวันนี้ผมอาจารย์นัทเป็นผู้บรรยายเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่วัดลาดกระเบนแห่งนี้เดี๋ยวเราจะไป น้อมสักการะบูชาขอพรกับพระศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์นะครับโบสถ์หลังนี้สีขาวทั้งโบสถ์เลยเดี๋ยวเราจะพา เพื่อนๆและผู้ชมไปเยี่ยมชมกันนะครับเพราะว่าวัดลาดกระเบนนี้หลังจากที่เราได้ข่าวว่าจะมีการก่อสร้างกุฏิหลังใหม่เกิดขึ้นนะครับเพื่อเป็นการบอกบุญเลยนะครับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีโอกาสนะครับก็เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดลาดกระเบนได้ทุกวันนะครับ มาบริจาคทรัพย์เพื่อเป็นการสร้างกุฏินะครับ
ค่ะ
วันนี้อาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดสถานที่วัดนี้ไม่กว้างมากมายจนเกินไปนะครับแต่ว่ามีดีอยู่ในวัดนี้มากมาย เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอาจารย์หญิงพาเพื่อนๆไปเลยครับ
ค่ะอยากไปไหว้พระแล้ว
ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซุ้มหน้าโบสถ์นี้ก็เป็นลักษณะสวยงามมากเลยนะครับเป็นลักษณะธรรมจักรอยู่บริเวณตรงกลางซุ้มนะครับ แล้วก็กำแพงโบสถ์นี้สีขาวทั้งหมดเลยสวยงามจริงๆ
ค่ะ สีเงิน
ครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับถ้ามีโอกาสเดินทางมา ร่วมทำบุญกับทางวัดลาดกระเบนแห่งนี้ได้ทุกวันนะครับ
ค่ะ
บริเวณหน้าโบสถ์นี้ก็มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยสีเหลืองทองนะครับ แล้วก็บริเวณด้านซ้ายด้านขวาก็มีท้าวเวสสุวรรณสองตน
ค่ะมีท้าวเวสสุวรรณ
และเราได้ข่าวว่าทางวัดก็มีการสร้างท้าวเวสสุวรรณ เป็นลักษณะเหล็กไหลรุ่นแรกนะครับ
รุ่นแรกเลยเนาะ
รุ่นแรกก็คือต้องการสร้างกุฏินะครับต้องการสร้างกุฏิทางวัดก็เลยจัดการ สร้างท้าวเวสสุวรรณตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นลักษณะท้าวเวสสุวรรณแขวนคอ
ค่ะ
งดงามมากเลยนะครับสวยงามจริงๆ ท่านใดมีความสนใจนะครับลองติดต่อกับทางวัดมีโอกาสเดินทางมาเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้เนาะ
ได้เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของทางวัดไว้ให้นะครับ
ค่ะ
สำหรับท่านใดมีความสนใจก็โทรติดต่อมาได้เลยนะครับ กับท่านพระอาจารย์ที่เป็นพระผู้ดูแลครับ
ไม่มีที่ไหนทำเนาะเหล็กไหลทำเป็นท้าวเวสสุวรรณเนาะ
ก็สังเกตดูว่ามีที่นี่นะครับเพราะว่าเราไปมาหลายที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีที่วัดลาดกระเบนนี้ก็คือทำท้าวเวสสุวรรณเหล็กไหลนะครับ
โอ้สุดยอด
ในราคาบูชาก็ คงจะไม่มากมายจนเกินไปนะครับ
พอเช่าได้
ถ้าท่านใดสนใจก็ลองติดต่อกับทางวัดด้วยตัวเองเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรติดต่อกับทางวัดนะครับ
ค่ะ
เราก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระในโบสถ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่กันสักครู่หนึ่งนะครับยังไงก็ช่วยกันติดตามให้จบคลิปเลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปได้ยังคะ
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งแหมตอนนี้กำลังติดลมเลย
<laughs> ลังติดลมเนาะ
นะครับ ก็อยากจะบรรยายความให้พี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ
<laughs> อาจารย์นัทเห็นวัดเห็นโบสถ์สวยนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกเที่ยวเลย
แหมชอบมากชอบมากครับชอบมากเลยเพราะว่าเราเป็นลูกพระพุทธเจ้านะครับเป็นลูกพระศาสนาพุทธนี่ยังไงก็ตรงไหนเราก็เลื่อมใสศรัทธาทุกที่เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านเจ้าวาดก็ใจดีมีเมตตามาก
หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสก็อายุมากเลยนะครับ
ค่ะ
น่าจะถึง70ขึ้นแล้วล่ะนะ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของโบสถ์อีกมุมหนึ่งแล้วนะครับ ก็ เยื้องๆมาจากเมื่อตะกี้นี้นะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระประธานในโบสถ์กันนะครับไปขอพรกันก่อนที่เราจะเข้าไปไหว้พระประธานเดี๋ยวเราไปไหว้ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณที่ ยืนอยู่หน้าโบสถ์2ตนนี้นะครับช่วงนี้เราคิดว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่านะครับ
ไปค่ะ
บริเวณและสถานที่ของวัดลาดกระเบนแห่งนี้นะครับเป็นธรรมชาติอย่างมากเลยนะครับบริเวณรอบๆก็เป็นทุ่งนานะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนทางเข้าวัดนะครับที่เชื่อมโยงมากับถนนสายอำเภอบางน้ำเปรี้ยวบางขนากนะครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นท้องนาทั้งหมดเลยนะครับที่อยู่บริเวณหน้าวัดนะครับธรรมชาติอย่างมากเลยนะครับ มองไปไกลๆก็มีตาลเดี่ยวอยู่ต้นหนึ่งนะครับบริเวณตรงนี้ โอ้โหธรรมชาติจริงๆสวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นศาลาการประเรียนของวัดนะครับที่อยู่บริเวณข้างหน้านะครับ ครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะเข้าไปในโบสถ์กันเลยนะครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นป้ายของวัดลาดกระเบนนะครับ มีต้นไม้เขียวชอุ่มสวยงามมากเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณหน้าโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีท้าวเวสสุวรรณ2ตนนะครับอยู่บริเวณด้านซ้ายและด้านขวาเดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์กันนะครับไปไหว้ไปกราบขอพรกับองค์พระประธานที่อยู่ในโบสถ์ช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเข้าไปในโบสถ์กันเลยนะครับ
ช่วงนี้มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพ่อชินราชกันนะคะ
ครับสำหรับช่วงนี้ เพื่อนๆและผู้ชมครับ เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่พวกเราทุกคนได้ขอพรกันเป็นที่เรียบร้อย ต่อจากนี้ไปเราก็มา ชมนะครับชมบารมีของพระพุทธองค์กันนะครับเป็นองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับประดิษฐานอยู่บนฐานดอกบัวหงายและดอกบัวคว่ำซึ่งมีความงดงามอย่างมากๆเลยนะครับแล้วก็ส่วนบริเวณด้านหน้าก็มี องค์พระพุทธรูปปางสมาธินะครับมีพระโมคคัลลาและมีพระสารีบุตรประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็มีพระสารีริกธาตุอยู่บริเวณตรงกลางด้านล่างถัดออกมาข้างหน้านะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับ อยากมาเที่ยวที่วัดลาดกระเบนสักครั้งมาทำบุญสักครั้งนะครับ สร้างบุญสร้างกุศลนะครับเวลาที่ยังพอมีอยู่นะครับเราก็หมั่นสร้างบุญทำกุศลกันไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าวัดลาดกระเบนแห่งนี้อยู่บริเวณกลางทุ่งนาเลยเป็นธรรมชาติเป็นที่สุดเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบธรรมชาติถ้ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับได้ทั้งบุญได้ทั้งความสุขในเวลาเดียวกันเลยนะครับพร้อมทั้ง ขับรถมาก็ชมทิวทัศน์ สองข้างทางเป็นทุ่งนาทั้งหมดเลยนะครับ ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงนี่แม่ชอบจริงๆเลยนะครับที่เป็นธรรมชาติแล้วก็อีกประการสำคัญก็คือวัดที่อยู่ในชนบทเนี่ยเราชอบไปทำบุญนะครับไปทำบุญเพื่อ เป็นการส่งเสริมวัดนะครับเป็นการบำรุงพระศาสนาของเรานี้ ให้ยืนยาวและสืบเนื่องต่อไปนะครับ มิฉะนั้นเราท่านทั้งหลายครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เรามา อนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าการทำบุญนี้เราทำเราได้ใครทำใครได้นะครับ บางคนบอกว่าการทำบุญไม่เป็นไรเดี๋ยวฝากเข้าไปตัวนั้นก็ได้ส่วนหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วการทำบุญนี้เราต้องทำด้วยตัวเองนะครับในการที่เราจะได้ตั้งจิตอธิษฐานกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับตรงนี้เราควรต้องทำด้วยตัวกันเองนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็เป็นผู้บรรยายอาจารย์หญิงก็เป็นผู้นำพาให้พี่ๆน้องๆและผู้ชมทุกท่านนะครับได้มีโอกาสได้เห็นวัดหลายๆวัดนะครับถ้ามีโอกาสก็ทำบุญกันนะครับเราก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับ ทุกๆท่านนะครับที่มีโอกาสแล้ว มาร่วมทำบุญตามวัดกันนะครับ เพราะว่าหลักๆสำคัญในช่วงนี้นะครับทางวัดลาดกระเบนนะครับก็มีการที่จะก่อสร้างกุฏิ เป็นกุฏิของพระในวัดนี้แหละนะครับก็มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลมาร่วมกันสร้างกุฏิวัดสร้างกุฏิพระนะครับสร้างวัดสร้างพระอะไรต่างๆทั้งหมดเราก็มาทำกันนะครับหรือว่าจะเป็นการ สร้างศาลาการประเรียนสร้างกุฏิสร้างหอระฆังหรือจะเป็นการสร้างองค์พระหรือว่าหล่อพระนะครับถ้ามีโอกาสเราก็ทำกันไว้เถอะนะครับไม่เสียหลายนะครับ วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆกันมานะครับ หลังจากที่เราได้ไปพูดคุยกับหลวงพ่อพระคุณเจ้าท่านเจ้าวาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านก็มีความยินดีกับเราแสดงความยินดีที่เรามานำเสนอและเผยแผ่ช่วยกับวัดนะครับ อย่างน้อยๆก็ออกสู่สายตานะครับ พี่น้องสาธุชนพี่น้องประชาชน หากวันหนึ่งวันใดท่านมีโอกาสก็จะได้เดินทางติดตามพวกเรามานะครับ อย่าลืมนะครับวัดนี้อยู่ที่ตำบลโพรงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มีเวลาแล้วมาทำบุญกันนะครับ ช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเยี่ยมชมภาพจิตรกรรมที่ผนังโบสถ์สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปที่ภายนอกต่อไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นผนังโบสถ์นะครับเป็นภาพจิตรกรรมที่มีความสวยงามอย่างมากๆเลยนะครับ บริเวณชั้นบนและชั้นล่างมี2ชั้นนะครับภาพจิตรกรรมสวยงามมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นภาพของพระพุทธองค์นะครับ เสด็จลงจากสวรรค์นะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามีเวลาว่างเว้นถ้ามีโอกาสก็เดินทางมากันนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะในโบสถ์นะครับ หลังจากที่เราเข้าไปไหว้พระในโบสถ์กันไปที่เรียบร้อยตอนนี้เราก็มาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณภายนอกนะครับ สำหรับโบสถ์หลังนี้สีขาวทั้งหลังสวยงามมากเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีการฝังลูกนิมิตนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมาที่วัดลาดกระเบนแห่งนี้เพราะว่าสถานที่ของวัดลาดกระเบนแห่งนี้มีดีๆมากมายเราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและท่านผู้ชมมานะครับ มาทำบุญไหว้พระมาเยี่ยมเยียนสถานที่และพร้อมทั้งมากราบนมัสการหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสท่านใจดีมากเลยครับ ท่านอยากได้ของดีอยากได้ของดีๆมาที่นี่เลยนะครับมีดีเยอะแยะมากมาย มาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วท่านจะเข้าใจว่า วัดลาดกระเบนอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานี้มีอะไรดีบ้างนะครับ เราก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมทุกท่านมาจนถึงครบเวลาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไปคลิปหน้าพบกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้อีกสักครู่อาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากท่านผู้ชมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีกนะครับ
ค่ะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ